วันนี้ร้อนจัง ถ้าได้ดื่มอะไรสดชื่นสดชื่นคงจะดีนะ เฮ้ มีใครอยู่ที่บาร์บ้าง หายไปไหนกันหมดนะ ฮัลโหลทุกคน มีใครอยู่ไหม มีน้ำแตงโมหรือเปล่า จะไม่มีใครเทมาให้ฉันเลยเหรอ หรือว่าฉันต้องทำเอง ใครบอกฉันได้บ้างว่าขั้นตอนแรกของการทำน้ำแตงโมมันต้องทำยังไง มีใครอยู่ไหม คุณทีเร็ก คุณฉลาม ไม่เหรอ น่าอายจริงๆ เอาล่ะ หากอยากได้น้ำแตงโมก็ต้องมีแตงโมก่อน แต่ เราถ้าไม่มีแตงโมอยู่แถวนี้เลยล่ะ ง่ายนิดเดียว ทุกคนจับตาดูดีๆนะ และ เราจะใช้น้ำ และลูกอมอร่อยๆเยอะๆ แน่นอนต้องเป็นรสแตงโม มาแกะห่อกัน ถ้ายังชั่ว <laughs> ดูให้ดีและจดบันทึกไว้นะครับ เราจะละลายลูกอมของเราในแก้วน้ำ เอาสีมันสวยจริงๆ ดูเหมือนน้ำแตงโมเลยว่าไหม ลองชิมดูสิ เอา กลิ่นเหมือนแตงโมของจริงเลยขอบอก นั่นพี่สุชาติเหรอ
ก็ฉันเองแหละแซมมี่ <laughs> ไหนบอกมาสิว่านายกำลังทำอะไรอยู่ล่ะ
ฉันอยากดื่มน้ำแตงโมแต่พี่เอาแก้วฉันไปนะเซ
โห โทษทีนะ งั้นเดี๋ยวฉันทำน้ำแตงโมที่อร่อยที่สุดให้นายลอง ฮึจากแตงโมลูกนี่เอง
ว้าวพี่สุชาติลูกใหญ่จัง ฉันว่าฉันคงดื่มไม่ได้เยอะขนาดนั้นหรอก
โอเค งั้นก็ใช้แตงโมที่เล็กกว่านี้แล้วกัน
ทริคนั้นเจ๋งไปเลย แล้วเราจะได้น้ำแตงโมยังไงล่ะ
ง่ายนิดเดียว เราจะเจาะรูตรงนี้
แล้วเราต้องทำอะไรต่อเหรอ
แค่นั้นแหละ ลองดูนี่สิ ขอฉันเล็งเป้าดีๆ โอ้ มัน work แฮะ โอเค ฉันว่าเรามา modify เครื่องมือเราดีกว่านะ
นี่พี่สุชาติ ฉันว่าพี่คิดอะไรผิดไปนะ
โอ
รอแป๊บ เราต้องใช้ของคมๆ เหมือนฟันนี่ พี่สุชาติ เออช่างเหอะ
วันนี้ฉันเป็นอะไรไปเนี่ย แต่ฉันไม่ยอมแพ้ง่ายๆหรอก โอ้ย
แต่เห็นตกพี่โอเคไหม พี่สุชาติตอบฉันสิ เรียกพี่สุชาติเปลี่ยน
เปลี่ยน
เพื่อนๆอย่าทำตามนะครับ เอาล่ะพี่สุชาติช่วยหลบไปหน่อยไฮยาโอ้ย ฉันทำได้ไหม ช่วยบอกทีเธอว่าได้
นายทำได้แซมมี่ เยี่ยมมาก และนี่คือรางวัลความสำเร็จของนาย
แตงโมในที่สุด หวานจังเลย
ขั้นตอนถัดไปเราต้องใช้สิ่งนี้ มาคนเนื้อแตงโมข้างในของเราให้เข้ากันดีดีกว่า ไหนดูซิว่าข้างในมีอะไร อึ๊บยังต้องคนเพิ่มอีกหน่อย เดี๋ยวฉันโชว์เคล็ดลับอะไรให้ดู ดูนี่
เฮ้ น่าสนุกนี่ ขอฉันลองบ้าง
ได้เลย
เฮ้
โทษนะแซมมี่
เมล็ดแตงโมเข้าจมูกของฉันเลย ฉันจะโชว์ให้ดูเองเจ้าแตงโมบ้ากล้าดียังไงมาปาเม็ดใส่ฉัน
เว้ย โอ้ย
เดี๋ยวได้เห็นดีแน่ นี่แน่เนื้อแตงโม โอ้โห
โอ้เว้ย
เอาแก้วมาด้วยนะฉันมีร่มค็อกเทลแล้ว
อย่าบินไปไกลนักนะแซมมี่ <laughs> ระหว่างนี้ฉันจะเตรียมตัดไว้ เราเอาส่วนนี้ของถ้วยพลาสติก วางลงบนแตงโมแบบนี้แล้วก็ลากเส้นรอบวงด้วยปากกาเมจิก เยี่ยมมากทีนี้ก็ตัดส่วนที่เกินทิ้ง
ฉันพลาดอะไรบ้าง
ไม่มีอะไรพิเศษหรอกเกือบเสร็จแล้วล่ะ
ให้ฉันช่วยนะฉันมีไอเดีย
หมายถึงอะไรหรอ
เอ๊ะนี่รับไปสิฉันเป็นผู้ช่วยที่ดีที่สุดปะล่ะ
ตอนนี้เราจะเอาเจ้านี่ใส่ลงไปแบบนี้ แล้วเริ่มวาดได้ เรียบร้อยตอนนี้แตงโมก็มองเห็นเราได้แล้ว
แล้วไงต่อพี่สุชาติ
<laughs> นายเอาพวกนี้ไปทิ้งได้
เออมันจะมีน้ำแตงโมไหม
แน่นอนนี่ไงล่ะ <laughs> แด่นี่ไงไหลเข้าไหลออก ตอนนี้นอกจากจะเทน้ำออกมาได้สะดวกแล้วแต่มันยังสนุกมากด้วย แล้วก็แก้วที่สอง แล้วก็ร่มเอาล่ะนายพร้อมลองหรือยัง
ถามได้นี่ฉันรอจนรากจะงอกแล้วเนี่ยหมดแก้ว
เอาชน อืมอ่า ร้อนๆแบบนี้มันอร่อยและชื่นใจจริงๆลองดื่มดูนะครับเพื่อนๆ
เต็มสิบไม่หักเลยล่ะนี่คือน้ำแตงโมที่ดีที่สุดที่ฉันเคยดื่มมาเลย
และตอนนี้เราขอลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์ให้เราและกด subscribe
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ลืมแล้วเหรอสู่ขอให้เราทำงานฝีมือสองสามอย่างไม่ใช่แค่อย่างเดียวนะ
เอาจริงด้วยเราต้องทำเพิ่มอีกอย่างอืมแล้วเราจะสร้างสรรค์อะไรเพิ่มได้อีกบ้างนะ
อืมขอฉันคิดดูก่อนนะ ฉันได้ไอเดียแล้วนี่คือการค้นพบทางวิทยาศาสตร์ที่เรียกว่าเราสามารถทำอะไรได้อีก เปลี่ยนสไลด์ด้วย
โอเค
อืมแล้วจะเป็นยังไงถ้าเราเอาแตงโมไปอบมาลองกันเลยไหม
ฉันก็อยากลองนะถ้าเรามีเตาอบ
โอ้แม่เจ้าและสไลด์หน้าถัดไป ฉันบอกว่าหน้าถัดไปไง
โอ้ได้ได้
เราสามารถลองทำแซนด์วิชแตงโมหรือทำของโปรดฉันเร็วหน่อยสิ
โอเคโอเค
ซึ่งก็คือการทำหมวกแตงโมนี้ฉันขอเลือกมันพี่คิดว่าไงบ้างล่ะ
ไอเดียนายเยี่ยมทุกอย่างเลยแซมมี่แต่นายลืมบางอย่างนะ
อะไรพี่หมายถึงอะไร
<coughs> โอเค นายยังไม่ได้เสนอการตกแต่งจากแตงโมเลย
อะไรนะแตงโมนำมาตกแต่งได้ด้วยเหรอ โอเคเข้าใจแล้วงั้นมาเริ่มด้วยเจ้านี่
<laughs> ฮะแซมนายทำอะไรนายใส่ช็อกโกแลตทั้งช้อนเลยเหรอ
ถูกต้องช้อนเดียวยังไงก็ไม่พอเรามาใส่เพิ่มกันเถอะ
ไม่ได้นะแซมมี่หยุดก่อนเออ
และก็ลูกอมสีสันต่างๆ
โอ้ยเดี๋ยวก่อนแซมมี่ช้าก่อน
และสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดเกล็ดน้ำตาลสีรุ้ง
โอเคโอเคเข้าใจแล้วไม่มีใครชอบขนมหวานเท่ากับนายหรอก <laughs> ผมแค่ล้อเล่นนะครับทุกคนขอผมเช็ดก่อนนะ
ฮะพี่ไม่ชอบการตกแต่งของฉันเหรอ
จริงๆแล้วฉันกำลังพูดเรื่องอื่นนะ
พลาดเปล่า โอ๊ย
ฉันคิดว่าเราน่าจะทำของตกแต่งจากแตงโมกันนายคิดว่าไงล่ะ
ตื่นเต้นจังฉันชอบไอเดียนี้
เยี่ยมงั้นเลือกแตงโมเลย
เลือกเหรอมันก็เหมือนกันนี่
ใช่ที่ไหนล่ะเดี๋ยวฉันจะโชว์ให้ดูลูกนี้มีสีเขียวเข้มแต่มีลายสีเขียวอ่อนส่วนลูกนี้สีเขียวอ่อนแต่ลายสีเขียวเข้ม
แล้วลูกไหนดีกว่ากันล่ะ
ลูกนี้มั้ง
ไม่รู้สิ
แล้วลูกนี้ล่ะ
โอ้ยอยากชะมัด
เอาล่ะแซมมี่นายเลือกลูกไหน
ลูกนี้และพี่ก็ต้องจัดการสองลูกนั่นเองนะ
ว่าแล้วว่าต้องเป็นแบบนี้
กล้าดียังไงเจ้าแตงโม
<laughs> หือยะ
แล้วไงต่อเหรอ
นายก็ต้องเลือกหนึ่งใน
โอ้ไม่นะอีกแล้วเหรอ
หล่อเล่นนะ
ตลกนักใช่ไหมงั้นก็จัดการกับงานของตัวเองซะแล้วฉันก็จะทำของฉันเอง
ก็ได้ไม่มีปัญหา และสิ่งแรกที่เราจะทำคือต้นปาล์ม แล้วก็มีตุ๊กตาหมี คุณใช้ที่ตัดคุกกี้รูปอะไรก็ได้แต่สิ่งสำคัญคือมันต้องพอดีกับเนื้อแตงโม
เอ๊ะดูนี่สิฉันบอกแล้วว่าไม่มีอะไรดีไปกว่าแซนด์วิชแตงโม อู้ขอดูหน่อย
จากนั้นก็เอาส่วนที่เกินออกไป และสนุกกับการตกแต่งแตงโมสวยๆพวกนี้ ฉันสงสัยว่านายเคยลองกินไดโนเสาร์แตงโมหรือเปล่า <laughs> แล้วเราก็ได้ออกมาแบบนี้นายคิดว่าไงบ้างล่ะแซมมี่
โอ้แม่เจ้าพวกมันน่ารักจังเย้ ว้าวดูเหมือนแตงโมก็ชอบวิดีโอนี้นะ อย่าลืมกดไลค์กันด้วยล่ะทุกคน
และนี่คือวิธีสำหรับตกแต่งแก้วน้ำแตงโมของคุณ เจ๋งใช่ไหมล่ะ ทั้งอร่อยทั้งสวยเลย ในวันร้อนๆอะไรจะดีไปกว่านี้อีกจริงไหม
ใช่ครับอย่าลืมแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆของคุณและอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบายครับ
ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ครับ